พูดถึงวันนี้ก่อนครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ
Sizzler 7 ปี
ก็7 ปีกับ 7 เมนูแล้วจริงๆก็เป็นลูกค้าอยู่แล้วเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเคยทาน
เออ
Sizzler อยู่แล้วใช่ไหมเรามาทานก็เขาเชิญมาก็รู้สึกดีเพราะว่าเราก็เป็นลูกค้าจริงๆ
เออ
แล้วก็เมนูแต่ละอันก็อร่อยจริงๆของเราก็เป็นตัวแทนของซี่โครงหมูบาร์บีคิว
เมนูโปรด อ๋อ
ที่อันใหญ่ๆอะครับจริงๆคือว่าบางทีเราเล่นฟิตเนสเล่นอะไรออกกำลังกายเนี่ยเราต้องกินเนื้อกินอะไรไปเยอะบางครั้งเราอยากลดเนื้อบ้างหรือเบื่อปลาแล้วเนี่ยเราก็มาสอยซี่โครงหมูไปโซยได้อะแล้วก็มีผักให้ตักฟรีด้วย นะฮะ
พาน้องมากินบ่อยไหมคะน้องแก้วแก้วพามากินบ่อย
ก็ Sizzler เหรอก็ไม่ก็เรื่อยๆครับมีบ้างมีบ้าง
ส่วนตัวเราเป็น
<laughs> อะไรวะเนี่ยครับก็โอเคครับก็โอเคครับ
ส่วนตัวเราทั้งคู่เป็นคนรักสุขภาพไหมครับถึงได้มากินที่ Sizzler อะไรอย่างนี้
ก็จริงๆมีคนออกกำลังกายอย่างที่บอกก็ต้องเติมโปรตีนเวลาไม่อยากต้องลดแป้งใช่ไหมที่จะมีโปรตีนแบบเต็มๆก็ต้องร้านสเต็กอย่าง Sizzler อย่างเงี้ยครับที่แบบว่าหมูเนื้อไก่อาหารทะเลทุกอย่างมีให้เลือกตรึมก็แล้วแต่เราจะชอบ
ฝากคุณผู้ชมหน่อยครับเผื่อแบบใครที่สนใจรักสุขภาพมาที่ Sizzler อะไรอย่างนี้
ครับก็ฝาก Sizzler นะฮะ7เมนูสุดยอดยอดฮิตนะฮะที่มีทั้งใครไม่ทานเนื้อก็มีหมูมีทะเลใครชอบหมูก็มีหมูมีซี่โครงหมูมีทุกอย่างให้เลือกแล้วก็มีผักตักฟรีนะเป็นคอนเซปต์ของ Sizzler แล้วเราไม่งกเราเต็มที่นะครับแล้วก็ในเมนูผักก็มีโอ้โหมีทั้งไข่ข้าวโพดถั่วญี่ปุ่นคือ ไม่ใช่ผักกะโหลกกะลานะของดีของดีครับยังไงก็เชิญชวนนะฮะมากิน Sizzler นะครับ
ดูช่วงนี้พี่ป้องแบบยิ้มแย้มแจ่มใสสงสัยความรักจะดู happy อิ่มเอิบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
จริงก็อย่างที่บอกกันนะทุกครั้งไม่รู้เบื่อกันยังนะก็เจอกันบ่อยแล้วก็ถามไปเรื่อยๆอย่างวันไหนถามแล้วทะเลาะก็บอกอย่างวันไหนไม่ทะเลาะก็บอกเงี้ย
เออ
แล้วว่าวันนี้ไม่ทะเลาะใช่ไหมคะ
คือ อ้าวอันนี้ไม่ทะเลาะ <laughs> แต่มันอย่างที่ผมไม่อยากจะบอกคือมันจะกลายเป็นดูแบบว่า อย่างที่บอกมันน้ำหน้ามันดูแบบทะเลาะกันก็ต้องมาออกบอกดีกันก็ต้องบอกคือมันไม่ใช่ไงคือผมมางานบ่อยถามก็เล่าได้อะไรเงี้ยก็อยากให้
ค่ะ
เขาเรียกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยแบบว่า คือยังไงเดียเขาเราก็ไม่ได้จะเล่า
ได้อัปเดตความรักพี่ป้องไงใครก็อยากรู้
ถามเรื่องอื่นบ้าง <laughs> คือแบบมันก็
เอามีเรื่องอื่น
คือมันราบเรียบปกติมีด้วยเหรอ
ค่ะ
<laughs> มันราบเรียบปกติไงก็เหมือนเป็นธรรมชาติคนคุยกันคบกันก็มีทะเลาะมีดีกันเท่านั้นเอง
แต่ว่าช่วงนี้ทะเลาะกันน้อยลง
เขาบอก
ก็เป็นช่วงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเจอกันอีกอาจจะทะเลาะอีกก็ได้คือมันก็ไม่รู้ไง
เขาบอกว่าเวลาพี่ป้องกับน้องแก้วทะเลาะกันจะโดยง้อกันโดยการแบบไปดูหนังกินข้าวอะไรกันอย่างนี้จริงไหมครับ
ก็จริงๆกิจกรรมของชาวกรุงเทพมันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะไปสวนเราก็ร้อนแบบมันก็มีไม่พ้นนะครับกินข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องเด็กก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนกลางคืนดึกๆอยู่แล้วก็ประมาณแถวๆนี้แหละครับ basic กิจกรรม basic
สำหรับเราตัวเราเบื่อไหมครับที่น้องแก้วแบบเป็นคนขี้น้อยใจบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ บอกพูดเบื่อแล้วงานเข้าเลยครับมันก็ไม่ได้เบื่อแล้วครับแต่ว่าอย่างที่บอกต้องดูตัวเขาก็ดูตัวเราด้วยบางทีเราอาจจะเป็นต้นเหตุที่ให้เขาเบื่อหรือว่าอะไรก็ได้ดูกันทั้งคู่แหละอะไรอย่าโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเดียว
เออ เรียกว่าความรักช่วงนี้แต่ว่าอิ่มเอิบ happy เนาะ
เหมือนเดิมครับคือเดี๋ยวนี้
เออ
happy เดี๋ยวลุกขึ้นมาทะเลาะอ่ะอีกแล้วอะไรเงี้ยคือเอางี้ เป็นธรรมดาของคนคุยกันคบกันมันก็มีดีมีไม่ดีครับเรื่อยๆดีกว่าไว้ถ้าแบบ มันยังไงอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
เหมือนเผื่อใจไว้ยังไงหรือเปล่าคะพี่ป้องเหมือนพูดแบบเผื่อใจยังไงแปลก
อะไรนะ ไม่เอาคนเราก็ต้องเข้าใจโลกธรรมะใช่ไหมไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหมภูเขาลูกเบ้อเร่อยังถล่มมาได้เลยอะไรจะไปแน่นอนใช่ไหมฮะเราก็แต่ถ้าถามก็ตอบได้เล่าได้ฟัง
ๆรักไม่ปลงด้วยหรือเปล่าคะ
แต่ไม่อยาก มันได้โปงเขาเรียกเข้าใจโลกเราโตแล้วไงแล้วก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องรักไปแล้วเรื่องงานเข้ามั้งครับพี่ป้องมันมีว่ามีอักษรย่อนักแสดงตัวพี
ครับ ผมเนี่ย
มีปัญหาเรื่องค่าตัวกับมีปัญหาเรื่องงานเราโดนไปเกี่ยวด้วยป้องณวัฒน์
ก
อืมั
บละครหรือว่ากับอีเวนต์กับอะไร
กับพวกงานมางานไม่ตรงเวลามางานสายแล้วก็ทำงานให้ไม่เต็มที่อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
งานนี้ก็มาสายแต่ไม่ใช่ผมนะไม่รู้เขาว่าถึงผมหรือเปล่าก็ยังไม่ได้อ่านข่าวนะครับแต่ว่าก็บางทีมีบ้างเลทๆแล้วก็ออกช้าบ้างทีรถติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเมื่อเช้าเงี้ยถ่ายหนังถึง6
เออ
โมงเช้าอย่างเงี้ยจริงงานนี้ก็รับไปแล้วเราก็ไม่ได้คาดว่าบางทีเราทำงานที่โอ้โหเสร็จ6 โมงเงี้ยจะหลับคาตากลับไปก็นอนแล้วบางทีก็ลุกไม่ขึ้นอันนี้มันไม่ใช่เขาอ้างหรอกแต่ว่าผมไม่รู้หมายถึงใครนะ
เออ อืม
ถ้าหมายถึงผมก็ถ้าเกิดมีปัญหาผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันถ้าเกิดแบบทำให้แบบว่าผิดคิวผิดงานอะไรเงี้ยแต่ได้ดูผม คุยกันก็ไม่มีอะไรนะครับหวังว่าคงไม่ใช่ผมแล้วกัน
แต่รู้สึกไงเวลามีข่าวพวกอักษรย่อปอตัว
เออ
เออ
พีบ้างปอ
พี่อะไรอย่างเงี้ย
โยง
ปลาบ้าง
เออ
ไปเรา
แล้วเราจะโดนเอี่ยวตลอดเพราะว่ารู้สึกว่าปอปลาตัวพีเนี่ยโดนกันบ่อยนะมาหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา เป็นคนชื่อโหลเนาะปอปลาเป็นอย่างป้องแป้ง
ค่ะ
เออ
ปกรณ์
เพราะว่าอย่างล่าสุดปอปลาก็ยังโดนที่แบบว่าคือมีรสนิยมในเรื่องเซ็กซี่ดูซาดิ
เอาน้องมาช่วยหน่อย ชาดิดด้วย
แล้วก็ดูแบบว่าชอบแบบอะไรนะเขาชอบแต่งเป็นชุดอะไรนะ
อย่างนี้เหรอ
ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเอาช่างแต่งหน้าเมามาอะไรอย่างงี้
เออคลิเช่เหรอ
เอางี้ผมไม่เป็นตัวแทนของทุกคนที่ชื่อปอปา
ค่ะ
นะฮะเอาว่าตัวผมละกันป้องเนี่ยแหละคนเดียวนี่แหละก็คือถ้าถามก็ไม่ได้แบบนั้นไม่ใช่ผมอะไรอย่างนี้แต่จริงอย่างที่ข่าวพวกชื่ออักษรอะไรมันก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์นิดนึงคือ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวกลายเป็นว่าท้ายก็ไม่ได้ท้านะแต่ว่าถ้ามีอะไรก็บอกกันมาเลยวัดกันมาเลยว่าใครคุณเป็นใคร
บางทีอาจจะเป็น ชื่อเล่นชื่อจริงเขาอะไร ค่ะ
ถ้าผมผิดผมจะได้ ยอมรับถ้าไม่ผิดก็ต้องมาเจอกันว่ามันยังไงมันทำไมถึงมาเป็นเราอะไรอย่างนี้เพราะว่าออกที่ปอแล้วคนที่พูดเนี่ยเหมือนกับว่าสมมติลงเน็ตหรือว่าลงหนังสือเนี่ย
ค่ะ
ใครก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ต้องมารับผิดชอบคำพูดของตัวเองอ่ะเอาเป็นผมไปวิหมั่นไส้ไอ้นี่จังเลยเข้าเน็ตแฝงตัวมันไม่แฟร์อย่างรุนแรงครับมันก็เลยคิดว่า ใช่ไหมเป็นใครโดนมันก็คงไม่ชอบเหมือนกัน
ส่วนตัวพี่ป้องกลัวคนเข้าใจผิดไหมครับเพราะว่าเรามีรสนิยมแปลกๆแบบในข่าวเนี่ยที่เราโดนโยงเหมือนโดนโยงโดนโยงแบบเนี้ยเออมันเป็นข่าวแบบนี้
ผมเราแปลก ก็ จริงๆเขาบอกถ้าคนเรามันไม่เป็นเนี่ยมันจะไม่ค่อยกลัวคือผมก็เลยไม่ค่อยกลัว
อืม
ถ้าเรื่องอะไรที่มันใกล้ๆตัวเราก็อาจจะไปใช้ปะวะอะไร
เพราะว่าที่มันเจ็บปอปลาที่ล่าสุดเลยเขาบอกโดนโยงไปถึงว่าชอบมีรสนิยมในเรื่องของการ sex phone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ sex phone ไม่ตอบอะไรนะ มันก็คือมันไม่รู้จะตอบยังไง
คิดเห็นยังไงคะคิดเห็นยังไงคะในข่าว
งง งง
sex phone มันสนุกตรงไหนถามจริง
ไม่รู้ไม่เคยค่ะ
ผม คือผมก็มันไม่เราผมก็ไม่เคยนะเพราะไม่กล้าขอใครเขาเล่นเลยข้าขอโรคจิตแล้วก็
ค่ะ
มันคง มันไม่มีความสุขอะไรครับโหดป่าวะกูไม่ถูกไม่เกี่ยวไม่ใช่
คือปอปลาไงแล้วก็คิดถึงว่าวันหนึ่งเราเจอปกรณ์แล้วก็ถามปกรณ์ตอนนี้เราเจอป้องนวัดแล้วก็ต้องถามป้องนวัดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยปอปลามีตั้งเยอะแยะอ๋อ อ่ะฝากปกรณ์แล้วกัน ปกรณ์ต่อให้พี่ด้วยนะน้อง
จริงไหมคะเจอแบบอักษรย่อแล้วก็เดินไป
เจอข่าว
ไม่เจอฮาหยอกเนี่ยคุยกันมันไม่มีอะไรคือมันเป็นแบบไม่ได้อะไรซีเรียสนะฮะเฮฮา
กลัวน้องแก้วจะเข้าใจผิดไหมครับมีข่าวเมื่อกี้
ก็รู้ยมเดียวกันพูดเล่นพูดเล่นคือไม่เข้าใจผิดครับเขาเป็นคนที่รู้จักเราที่สุดสิใช่ไหมฮะชอบกลัวอย่างที่บอกกลัวข่าวที่มันแบบไม่จริงหรือว่าโอ้ไปกันใหญ่มากกว่าไอ้ข่าวอย่างนี้มันก็มันไม่ใช่แน่ๆก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
ค่ะ
ขำๆไปเนอะข่าวนี้
ค่ะ
ฮ่าๆไปครับเอ็กโฟนเนาะโอเค
ค่ะ
ครับ